สวัสดีครับ วันนี้ผมกัปตันอาร์มครับผมโดรนไทยกัปตันครับ วันนี้เรามาเที่ยวกันที่บริษัทศักดิ์สยาม MAKERDRONE โอ้ใหญ่อลังการมาก เดี๋ยวผมพาไปเที่ยวบริษัทกันครับว่าบริษัทเป็นยังไงบ้าง บริษัทนี้ครับจำหน่ายโดรนและปล่อยลิสซิ่งครับ ท่านใดที่ต้องการโดรนไว้ใช้งานนะครับ ไม่มีเงินก้อนครับ สามารถ สั่งซื้อได้ที่นี่เลยศักดิ์สยาม MAKERDRONE หรือเข้าไปหาโดรนไทยกัปตันได้เลย เดี๋ยวกัปตันอาร์มจัดให้ครับ ไปเดี๋ยวนี้พาไปเที่ยวกันครับ อันนี้ให้ดูน้ำจิ้มก่อนครับ น้ำจิ้มก่อน นี่ครับ ลำนี้เลย ลำนี้น่าจะ ยี่สิบ ลิตร ยี่สิบ ลิตรครับ ตอนนี้ก็มีวางโชว์อยู่หน้าบริษัทครับ ประมาณ หก ลำ อันนี้วางโชว์เฉยๆครับ นี่มีพี่ใหญ่อีก นี่ลำนี้เลย พอดีตอนนี้เรามาตอนประมาณห้าโมงครึ่งแล้ว ครับ บริษัทจะปิดแล้ว ลำนี้เป็นพี่ใหญ่ครับ สามสิบ ลิตรครับผม นี่ อันนี้พร้อมเซ็ตพร้อมทำงานเลย นี่ครับ ขนาด สามสิบ ลิตรครับ มีถังหว่านด้วยครับ มีถังด้วยครับ นี่ แล้วมีตรงนี้อีก โอ้ สวยงามครับ จำหน่ายโดรนพ่นยาและบริการฉีดพ่นพืชทุกชนิดครับผม ตอนนี้เราอยู่กันที่บริษัทศักดิ์สยาม MAKERDRONE ครับผม นี่คือเซ็ตทำงานครับ นี่มีพร้อมจำหน่ายครับ ว้าว อันนี้ถังหว่าน สุดยอด อันนี้ ถังหว่านขนาด ยี่สิบ ลิตรครับผม เป็นโดรนขนาด หก ใบพัดครับผม อันนี้น่าจะเป็นโดรนขนาด สิบเจ็ด ลิตร หก แขน เพราะว่าเป็นมอเตอร์ เอ็กซ์ แปด นี่ไง แล้วก็แบตเตอรี่ลิเธียมครับ ตอนนี้เป็นแบตขนาด สิบ สี่ เอส ครับ สองหมื่นสองพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ครับ สามสิบ ซี ครับ ว้าว ชุดนี้มี หก ก้อน โอ้ ใหญ่โต ครับ สวยงามครับ สวยงาม ทุกอย่างพร้อมอยู่ในนี้หมดเลยครับ รวมถึงด้านหลังเราจะเป็นออฟฟิศ ออฟฟิศก็จะมีพนักงานคอยให้บริการเหมือนกัน ครับ มีพนักงานคอยให้บริการออฟฟิศครับ นี่ครับก็จะมีพนักงานออฟฟิศคอยตอบดูแล เดี๋ยวผมจะพาไปว้าว ครับ พาไปว้าว ครับ อันนี้ห้องห้องที่เก็บโดรนใช่ไหม ไม่ใช่ ห้องห้องประชุมแล้วก็ต้องเดินทะลุไปทางนู้นเนาะ ใช่ไหม โอเค เดี๋ยวเปิดไฟ โอเค ไปดูกัน ว้าว เฮ้ย ห้องประชุม เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปว้าว พาไปว้าว ไปดูกัน ไปดูว้าวไปดูว้าวดูว้าวไปไหนครับ ไปไหนครับ <laughs> มาแล้วว้าว ว้าวจริงๆ โอ้โห สุดยอด นี่อะไรเนี่ย มันคืออะไร ครับ นี่แหล่งรวมโดรนใช่ไหมเนี่ย มันเป็นไปได้ไง ประเทศไทยเรามีแบบนี้ด้วยเหรอ ว้าว ว้าวจริงๆ ว้าวจริงๆ ครับ ว้าวจัดเลย ว้าว เก็บสต็อกอะไรเยอะแยะนักหนาเนี่ย ป๊าดโถ สวยครับ สวยงามจริง อันนี้คือห้องที่ประกอบโดรนเสร็จแล้ว แล้วก็จะเอามาเก็บไว้ที่นี่ครับผม ถ้าใครอยากได้นี่ไปได้เลยครับ มาหาได้เลย ศักดิ์สยาม MAKERDRONE หรือจะติดต่อโดรนไทยกัปตันก็ได้ครับ บริษัทพี่ชายครับ เดี๋ยวจะพาไปหาครับ เดี๋ยวพาไปหา อันนี้ก็จะเป็นห้องเก็บโดรนครับ และถัดมาคือบริษัทใหญ่มาก ตรงนี้เป็นห้องซ่อม นี่ครับ <laughs> ป๊าดโธ่ ป๊าดนี่ห้องซ่อมเขาเท่ากับร้านโดรนไทยหลังนึงเลยครับเนี่ย ห้องซ่อมเขา โดรนไทยนี่แบบหลังนึงเลย เท่ากับห้องซ่อมเขาครับ ครับ ครึ่งเดียวครับ ป๊าดโธ่ โอ้โห สุดยอดเลยอะ ของเยอะมาก
พร้อมขายครับพร้อม
พร้อมขาย
จะไปเจอไปดูห้องอะไรเลยค่ะ
ป้า
พร้อมพร้อมส่งเลย
พร้อมส่ง อันนี้ห้องซ่อม อันนี้ห้องซ่อม
สั่งวันนี้พรุ่งนี้ส่งได้
อันนี้ช่างซ่อมเหรอครับนะใช่ไหมใช่ไหมเนี่ยช่างซ่อม ช่างซ่อมครับ นี่ ว้าวอีก มีว้าวอีก อันนี้ห้องเก็บสต็อกอะไร โว้ ป๊าด สุดยอด ครับ นี่ครับ โครงสร้าง ยี่สิบ ลิตร สิบเจ็ด ลิตร เครื่องชาร์จมีเป็นโกดัง ใครอยากได้ทักเข้ามา ครับ อะไรเนี่ย มอเตอร์ เอ็กซ์ เก้า จำนวน สองร้อยแปดสิบ ลูก มีสต็อกอยู่ครับ เอ็กซ์ เก้า พัท ครับ เอ็กซ์ เก้า พัท ครับ มีอะไรอีก โอ้ แขนคาร์บอนเอ่ย สายปลั๊กสมาร์ทแบตเอ่ย ปลั๊กสามตา ถังวาน สต็อกทุกๆอย่างอยู่ในนี้หมดเลย นี่คือบริษัทศักดิ์สยาม MAKERDRONE ครับ ใครสนใจอยากได้ก็ ติดต่อเข้ามาครับ ว้าว สายยาง ทุกอย่าง ข้อต่อสามทาง ทุกๆอย่างอยู่ในนี้หมดเลย มีอะไรอีก โอ้โห มีอะไรอีกไหมเนี่ยที่มันว้าวกว่านี้เครื่องปั่นไฟก็สต็อกไว้เต็มเลยครับ นี่ ใครที่อยากได้การฉีดนะ จะเอาเท่าไหร่ นี่ครับ การฉีดแบบ นี่ใต้มอเตอร์ครับ จะเอาเท่าไหร่ครับ มีเป็นพัน มีเป็นพัน ครับ โอ้ เยอะครับ เยอะ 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 ครับ
ก็ไม่ได้โปรโมท
โอเค ถ้าใครสนใจอยากได้โดรนนะครับ ขนาด สิบเจ็ด ลิตร ยี่สิบ ลิตร สามสิบ ลิตร มีถังวานด้วย ให้ติดต่อโดรนไทยครับผม ให้ติดต่อโดรนไทยครับ <laughs> ครับ by MAKERDRONE ครับผม โอเค วันนี้ก็พามาเที่ยวบริษัทศักดิ์สยาม MAKERDRONE เท่านี้ครับผม ให้ดูศักยภาพของเขาครับว่าเขาสามารถดูแลลูกค้า และต้อนรับลูกค้า หรืออะไหล่ไว้บริการหลังการขายได้มากน้อยขนาดไหนก็ดูจากวิดีโอที่ผมลงไปให้ดูแล้วกันว่าของเขาเยอะขนาดไหน โดยบริษัทศักดิ์สยาม MAKERDRONE ครับ วันนี้โดรนไทยกัปตันพามาเที่ยวแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ